เสียงใครอะคุณ
ไปค้นเอามาจากไหน
ความรักของยอดขุนพลหนุ่ม
ดวงเก้า สวยบาดใจ
ภูสมิง
มาแล้ว
โอ้ยนำชัยหัวใจ
แห่งผืนแผ่นดินไผ่น้อยสาม
สั่นรัว พี่ไม่
ราชธิดา
ทอดทิ้ง
คนนี้เหรอ
รักจริงนะแม่ทูลหัวโอ้ นวลน้องไม่ต้องกลัว นำชัยรักชั่วไม่มัวรอใคร รอพี่นานหรือเปล่าจ๊ะ
พี่ไม่ยอม เลยน้องผู้ชายปากหวานกลัวเชื่อใจ ไม่นานพี่ออกอาการจะผ่านปวดใจ
สวยเหลือเกิน
หนุ่มนครปฐม แกล้งชมอาจเป็นไปได้กลัวพวกปากว่า มือไหว
ไม่ไหว
เห็นหน้าน้ำใจทำใจต้อง ปลง
พี่สาบานไว้
สาบานว่าไง
สาวได้จะไม่แลเลี้ยว รักดวงเก้าคนเดียว
เรื่องเก่าแน่เชียว
รักเดียวพูดตรง
จะยอมเชื่อใจ ที่พูดไว้อย่าได้ ลืมลง
เมื่อความรักมันคง จากใจเจาะจงรักเดียวใจเดียว
พูดแล้วนะพี่บุษมิง สัญญาแล้วนะ ว่าจะรักเชนิสาคนเดียว
ฟ้าหญิงเชนิสา ข้าพเจ้าภูสมิงคนนี้ จะขอรักต่อฟ้าหญิงคนนี้ ตลอดไป
สัญญาแล้วนะ เชื่อได้เปล่าเนี่ยเขาบอกว่าคนนครปฐมกันล่อน
ใครเขาว่าแล้ว มีแต่เขาบอกว่าคนนครปฐมนั้นน่ารัก
เด
นิสัยดีด้วย
เงียบจัง
ี๋ยวพาไปเลี้ยงหมู
ไม่เอาเหม็น
สวยจนร้น
ชมอีกแล้ว
ไปค้น เอามาจากไหน
แม่ให้มา
ดวงเก้าช่างสวยบาดใจ โอ้ยนำชัยหัวใจ สั่นรัว พี่ไม่ ทอดทิ้ง รักจริงนะแม่ทูลหัวโอ้นวลน้องไม่ต้องกลัว นำชัยรักชั่วไม่มัวรอใคร
พี่ไม่ยอม เลยนะ ผู้ชายปากหวานกลัวเชื่อใจไม่นาน พี่ออกอาการจะผ่านปวดใจ หนุ่มนครปฐม แกล้งชมอาจเป็นไปได้
พี่ชมจริง
กลัวพวกปากว่า เมื่อไหวเห็นหน้าน้ำใจ ทั้งใจ ต้องปลง ไม่หนักเนาะ
พี่สาบานไว้
รับรางวัลจากคุณแม่ก่อน
สาวใดจะไม่ แลเลียว
แม่นากูไปไหนเนี่ย
รักดวงเก้าคนเดียว ดูให้ดีเลย
รักเก้าแน่เชียว
รักเดียวพูดตรง
รักจริงเปล่า
รักจริงสิจ๊ะ
จริงเหรอ
ไม่รักก้าวจะไปรักใครเล่า
งั้นคนละแถวนะเนี่ย
เดี๋ยว
งั้น รักคนละแถวนะ
ไอ้ก้าวพี่ก็รักนะ
ฮะ
แต่ขอโทษเธอพี่รักตังมากกว่า
สิ้นเดือนแล้วสิ้นเดือนแล้วเดี๋ยวไอ้นู่นมาเดี๋ยวไอ้นี่มา
น่าเกลียด
ภาระพี่มันเยอะ
ให้มั่วไปหมด
นำชัยจีบผู้หญิงทั้งทีไม่ลงทุนเลยไง
รับรางวัลจากคุณแม่ก่อน
ฮะ
ขอบคุณค่ะคุณแม่แจ๋วนะคะ
ขอบคุณคุณแม่ติ้งนะครับ
งานนี้วัดใจพี่นาคนเดียวกูเนี่ย
มึงมองให้ดีเลย แถวหน้านะต้องเจอ